การทิมขยะถ้าขยะล้นถังแล้วเขาเจ้าจะทิมไว้ข้างถังครับแล้วก็หมามันก็มาคุ้ยเคี้ยครับแล้วก็เรื่องเก็บขยะนี่พวกเศษอาหารก็เศษหยังก็เอาร่วมกันหมดครับ บางคนก็บ่ใส่ถุงดำบ่หยังครับมันก็เป็นขยะกระจายครับ
ขยะแบบบางเทื่อเขาเจ้าก็ถิ่มร่วมกันมาจังซี่นะครับเป็นเศษไม้เศษอิหยังถิ่มร่วมกับขยะจังซี่นะครับเขาเจ้าบ่ค่อยแยกอันใด
จะเก็บง่ายขึ้นถ้าถ้าแยกเป็นเศษอาหารก็คือเศษอาหาร ขยะทั่วไปก็คือทั่วไปไหมครับแล้วก็พวกขยะอันพวกอันตรายอย่างพวกหลอดไฟพวกอย่างนะครับแยกไว้ตั้งหากนะครับ
ก็คือเก็บง่ายครับแยกอันไหนมันก็เข้าเก็บง่ายขึ้นง่ายจังซี่นะครับ มันบ่ต้องมันบ่ยุ่งยากในการที่เราต้องมาแยกอีกเทื่อนึง แยกให้แยกให้จักหน่อยครับคือว่าอันใดมันเป็นขยะอันตรายเศษเศษแก้วเศษขวดนี่ก็แยกให้จักหน่อยครับเป็นขยะเปียกก็แยก มันสิเก็บง่ายครับพวกนี้แล้วก็สิดีดีคนเก็บแล้วก็มันก็สิบ่ค่อยเหม็นปานใดครับขยะ